เอ๊ะ เขินดีป่ะ เขินหรือทุเรศดี ขอโทษด้วย อันนี้เมื่อกี้สอนวิชาไบโอโลจีนะคะทุกคน สเปคพี่ปันที่เป็นผู้หญิง พี่ชอบคนน่ารัก ชอบคนที่ตรงข้ามแต่คุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าชอบดูคนเท่ๆ เพราะว่าแบบเป็น inspiration ไง แต่ว่าถ้าแบบชอบอยู่ด้วยหรืออะไรเงี้ยชอบอยู่กับคนน่ารักน่ารัก แบบอยู่แล้วแบบโลกสดใสแบบพี่ไข่มุกอะ feel ประมาณพี่ไข่มุกมิวนิกฟอนต์อะไรเงี้ย รู้สึกแบบน่ารักโลกสดใส น่ารักกันเต็มเลยนะ <laughs> ทุกคนคิดว่าตัวเองน่ารักปะล่ะ ถ้าคิดว่าน่ารักก็ตรงสเปคที่อยู่นะ หนูชอบคนที่ ถ้าผู้หญิงนะชอบคนที่เป็นเหมือนน้องหนูอะ <laughs> อย่างพี่มุกเขาก็แก่กว่าหนูใช่ป่ะแต่เขาเป็น feel น้อนอะ <laughs> คนถามพี่เนยเต็มเลย พี่เนยเป็น feel ดื้อ <laughs> พี่เนยเป็นแบบดื้อๆขี้แกล้ง แต่จริงๆพี่เนยแบบไม่ได้ feel น้อนนะพี่เนยแบบก็เป็นที่พึ่งพานะหมายถึงว่าเขาแบบอาจจะดูเหมือนแบบหวานๆใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนให้คำปรึกษาดีนะหมายถึงว่าอาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าถ้าถามพี่เนยก็จะแบบตอบอย่างตรงไปตรงมาแบบมีความเป็นผู้ใหญ่นะอาจจะดูแบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมุมนั้นของพี่เนยเนยคิดว่าพี่เนยนอนแต่จริงพี่เนยก็คือมีความ character นอนแต่ว่าถ้าแบบถึงเรื่องจริงจังพี่เนยก็จริงจังได้เหมือนกันหนู2 เดือนพี่ชอบไหม <laughs> ตั้งแต่หนูยังเป็น เชื้อเชื้อขาวๆพี่ก็ชอบแล้วค่ะ <laughs> เอ๊ะเขินดีป่ะ <laughs> เขินหรือทุเรศดี <laughs> ขอโทษด้วย อันนี้เมื่อกี้สอนวิชาไบโอโลจีนะคะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรทุกคนสามารถเรียนเรื่องนี้ได้ <laughs> ตั้งแต่เธอเป็นตัวที่แข็งแกร่งตัวนั้นที่ฝ่าเพื่อนๆตัวอื่นออกมาเข้าสู่ <laughs> นั่นแหละเราชอบเธอตั้งแต่ตอนนั้นแหละเธอ strong มากเพราะฉะนั้นเธอต้อง strong ต่อไป <laughs> อยู่รอดในประเทศนี้ให้ได้แล้วก็มาหาเราด้วยนะ อยากให้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรนอกจากจีบทุกคนก็ทำอะไรไม่เป็นแล้ว เหมือนแฟนคลับชอบพูดนอกจากรักเธอแล้วก็ไม่เก่งอะไรเลย เหมือนกันนอกจากจีบเธอแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นแล้ว
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด